หน้าตาข้าวต้มเช้านี้ค่ะ ไม่มีเขียวๆค่ะ ตำลึงก็อยู่ไกล เดี๋ยวต้องเอามาปลูกไว้ตรงชายคา <laughs> อืม ใส่ไข่เยอะๆ สามใบ <laughs> กินสักสองถ้วย สองมื้อ นี่ค่ะ ซีอิ๊วอีกสักหยด <laughs> เดี๋ยวแผ่นซีเมนต์นี่ก็จะเสริมไปเรื่อยๆค่ะ เสริมไปทางนี้ค่ะ ไปเก็บใบมะกรูดตรงตรงโน้นค่ะ เวลาลูกไม่อยู่ ลูกหลานไม่อยู่ จะได้ไปเก็บใบมะกรูดเองได้ ตะไคร้ก็จะไปปลูกใกล้ๆกัน ข่าด้วย <laughs> แต่ตำลึงจะเอาปลูกขึ้นแถวนี้ละค่ะ <laughs> ให้มันใกล้หม้อแกง จะเอาขึ้นชายคานี่แหละค่ะ <laughs> ไม้ประดับ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ครัวอยู่นี่ค่ะ <laughs>